เป็นจอม ราณี มีนามว่าสี สุดา มีเจ้า ชาย โยธกา เป็นร่มฟ้า ฉัดกัน มองพี่ เคยมีปัญหา เคยปรึกษา ไทยทาง คิดแต่จะทำสงคราม พระองค์มีความ ดื้อรั้น สิ่งที่ฉันห่วงที่สุด ก็คือ บุตร ในครัน
พี่นาง ไม่ถามนางหน่อย
พี่สุชาติเกิดอะไรขึ้นเลยน้อง
สร้างความตกใจกับนางครับ
มีอะไรเกิดขึ้นบอกพี่สิ
พี่นางตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่ค่ะ
เรื่องอะไรกัน
ตอนนี้เสด็จพี่ศรีโกศลไม่ฟังคำคัดค้านของเจ้ากระหม่อมฉันเสด็จพี่ยกกองทัพไปเมืองโยนนครแล้วพี่ค่ะ
จริงเหรอ
เป็นความจริงพี่ค่ะ
เจ้าพี่อย่าเคลื่อนไปไหมคะ รอมาฉันก่อนเจ้าพี่
พี่นาง พี่นาง